อธิบายหัวเบี่ยงสามทิศทางให้คนใหม่ลองบิดหัวเบี่ยงเองผู้สาธิตอธิบาย หัวเบี่ยง มีช่องน้ำกรองเป็นแบบ ใสๆ มีช่องน้ำใช้ ออกช่องเดียวแบบนี้ แล้วก็มีน้ำฝอยเอาไว้ล้างผัก สมมุติว่าบิดแล้ว น้ำออกช่องเล็กสัญลักษณ์หยดน้ำสีใสคือน้ำที่กรองแล้วดื่มได้เลยโดยจะมีสัญลักษณ์ไฟสีน้ำเงินที่รูปไส้กรองและ ยู วี น้ำออกช่องเล็ก น้ำออกช่องเล็ก เป็น น้ำกรองดื่มได้เลย จะมีสัญลักษณ์ ไฟสีน้ำเงินที่รูปไส้กรอง ไฟสีน้ำเงินที่รูปไส้กรองและหลอด ยู วี บิดกลับไปที่ไม่กรอง หยดสีผสมอาหารสีแดงลงไปในถังน้ำ สองสาม หยด อธิบายว่าสีผสมอาหารใช้แทนสิ่งปนเปื้อนขนาดใหญ่ที่ตามองเห็นได้เช่นสนิม ผักเน่าปลาเน่า ขยะต่างๆในแม่น้ำลำคลอง อยากทราบว่าอีสปริงสามารถกรองได้หรือไม่เตรียมกระดาษขาว กระดาษขาว แก้วใบที่หนึ่งรองน้ำที่ยังไม่ได้กรอง น้ำจะเป็นสีแดง แดงและ สี่จุดห้า แก้วใบที่สองรองน้ำกรอง รองน้ำที่กรองแล้ว อันนี้น้ำที่กรองแล้ว น้ำจะใส วางเทียบ วางบนกระดาษขาว อ่า ใสไหม ใส บิดกลับไปเป็นน้ำไม่กรอง พูดให้รู้ว่าไม่ใช่เครื่องกรองน้ำทุกยี่ห้อที่จะกรองน้ำแดงได้ เปิดแฟ้มหน้าที่หนึ่งถึงสอง เครื่องกรองน้ำสองท่อและหม้อกรองน้ำแร่ให้ดูภาพเครื่องกรองน้ำชนิดสองท่อว่ากรองแล้วน้ำยังเป็นสีแดงอยู่กรองสีไม่ได้ ให้ดูภาพกรองน้ำหม้อกรองน้ำแร่ว่ากรองน้ำแดงไม่ได้ เอาน้ำสีแดงใส่ไปน้ำสีแดงก็ออกมา ก็คืออันนี้ นี่ น้ำกรองชนิดสองท่อแดงก็เป็นแดงน้ำหม้อกรอง หม้อกรอง น้ำแร่ใส่สีแดงเข้าไปออกมาก็เป็นสีแดง สาธิตการกรองคลอรีนอธิบายว่าในแม่น้ำลำคลองนี้ก่อนจะส่ง ถึงบ้านเรือนการประปาจะเติมคลอรีนลงไปเพื่อบำบัดขั้นต้นเราตอนนี้เราจะทำน้ำประปาให้ดู เติมคลอรีนลงในถังน้ำถ้าเป็นคลอรีนน้ำใช้ครึ่งหลอดถ้าเป็นคลอรีนผงใช้ปลายช้อนนิดเดียว ของเราเป็นคลอรีนผง ใช้ปลายช้อนนิดเดียว นี่นะ ตึง ต้องรอสักแป๊บหนึ่งค่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มใสแล้ว โอเค ใสแล้วค่ะ ให้พูดว่าน้ำใสไม่ใช่น้ำสะอาด ถูกไหม เพราะว่าเมื่อกี้เรารู้แล้วดิว่าในนี้มีอะไรตั้งเยอะแยะเนาะ มีทั้งสี มีทั้งคลอรีน น้ำใสไม่ใช่น้ำสะอาด ใช้แก้วใบที่สาม รองน้ำที่ยังไม่ได้กรอง แล้วให้คนใหม่ถือแก้วไว้ รองน้ำที่ยังไม่กรอง คนใหม่ถือแก้วไว้ สมมุติ สมมุติว่ามีคนใหม่นะ ไว้ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะ น้ำที่ไม่กรอง เสร็จแล้ว เราจะทดสอบหาคลอรีนในน้ำโดยการหยดน้ำยาเทสคลอรีน ถ้ามีคลอรีนน้ำจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง อันนี้น้ำยาเทสคลอรีน เอ่อ ผู้สาธิตเป็นผู้หยดน้ำยาเทสคลอรีนลงไปในแก้วที่คนใหม่ถืออยู่ หนึ่งถึงสอง หยด น้ำจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง หนึ่ง สอง เออ เห็นไหม เปลี่ยนเป็นสีเหลืองจริงด้วย ผู้สาธิตใช้ช้อนใหม่คนให้สีเหลืองกระจายทั่ว แล้วแยกช้อนไว้ต่างหาก ต่อไป วางแก้วน้ำสีเหลืองไว้ทางเดียวกันกับแก้วน้ำสีแดง ทางเดียวกันคือทางนี้ แบ่ง แบ่งแยกน้ำไม่กรองกับน้ำกรองแล้ว ใช้แก้วใบที่สี่รองน้ำที่กรองแล้วให้คนใหม่ช่วยถือกรอง แล้วเราก็ เอาน้ำที่กรองแล้วออกมา ให้คนใหม่ช่วยถืออีก สมมุติว่าคนใหม่ช่วยถือนะ อยู่ตรงนี้นะ แล้วผู้สาธิตก็หยดน้ำยาเทสคลอรีนลงไป ในแก้วนี้ น้ำจะไม่เปลี่ยนสี หยดนะ น้ำยาเทส หนึ่ง สอง น้ำไม่เปลี่ยนสี สรุปว่าอีสปริงกรองคลอรีนได้จริง บิดหัวก๊อกกลับไปเป็นน้ำไม่กรอง พูดต่อว่าเราจะมาดูความน่ากลัวของคลอรีนกัน เปิดแฟ้มหน้า สามสี่ สารก่อมะเร็ง อธิบายว่าน้ำในธรรมชาติ ตามแม่น้ำลำคลองก็จะมีฮิวมัส เอ่อมีซากพืชซากสัตว์หากการประปาใส่คลอรีนลงไปสองเนี่ยน้ำในแม่น้ำลำคลองจะมีซากพืชซากสัตว์ เรียกว่าฮิวมัส ถ้าเกิดว่าการประปาเติมน้ำคลอรีนลงไป แล้วผ่านความร้อนโดยการต้ม มันจะเร่งปฏิกิริยาเกิดเป็นสารคลอโรฟอร์ม ซึ่งสารนี้เป็นสารก่อมะเร็ง อืม เออ เนี่ย อธิบาย อ๋อ อ่านในกรอบสี่เหลี่ยมก็คือ การต้มน้ำทำให้เชื้อโรคตายหมดก็จริง แต่สารเคมียังคงอยู่จากงานวิจัยของสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมสหรัฐอเมริกา พบว่าสารคลอรีนเมื่อรวมตัวกับกรดฮิวมิกจะเกิดเป็นสารคลอโรฟอร์ม ซึ่งเป็นสาเหตุก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ ดังนั้นไม่ควรต้มน้ำดื่มเพราะจะเป็นการเร่งปฏิกิริยาระหว่างคลอรีนและกรดฮิวมิก ก่อให้เกิดคลอโรฟอร์มเร็วขึ้น และสะสมตัวมากขึ้น เพราะฉะนั้น ปิดแฟ้ม เอ้ย ต่อไปปิดแฟ้ม ต่อมา หลายคนไม่ต้มน้ำดื่มแล้วแต่ยังซาวข้าวด้วยน้ำประปา ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคมะเร็ง อธิบายต่อว่าเวลาน้ำเข้านาฬิกา ถ้าเอาไปไว้ในถังข้าวสารก็จะแห้งเพราะข้าวมันดูดความชื้นได้ดี ใช้แก้วใบที่ห้า เทข้าวสาร ใส่ลงไปสูงเล็กน้อยประมาณครึ่งเซน แก้วใบที่ห้า ใส่ข้าวสารสูงประมาณครึ่งเซน นี่นะ เสร็จแล้ว ตอนนี้เราจะนำน้ำที่พิสูจน์แล้วว่ามีคลอรีนอยู่มาซาวข้าวให้ดู นำน้ำใบที่สาม ใบที่เป็นสีเหลือง มารินน้ำใส่ลงในแก้วน้ำใบที่ห้า ก็คือใบที่มีข้าวสาร โดยรินสูงให้พ้นข้าวมาเล็กน้อย สังเกตเห็นสีเท่านั้น เขย่าแก้วเบาๆสีเหลืองในน้ำจะหายไปกลายเป็นน้ำใส นำน้ำสีเหลืองมาเทใส่อันนี้สูงเกินข้าวมานิดหน่อย แล้วเขย่าเบาๆ นั่น สีเหลืองจัดๆเมื่อกี้ มันหายไปแล้วเห็นไหม น้ำอ่ะเป็นสีใสแล้ว พอน้ำเป็นสีใสตอนนี้คลอรีนยังอยู่ในแก้วนี้ ถ้าไม่อยู่ในน้ำก็อยู่ในข้าว คราวนี้จะมาหาคลอรีนกัน ให้นำแก้วที่มีข้าวสารให้คนใหม่ถือ ก็คือแก้วนี้แหละ ผู้สาธิตหยดน้ำยาเทสคลอรีนลงไป หนึ่งถึงสอง หยด น้ำจะไม่เปลี่ยนสี เดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาเทสคลอรีน แป๊บนึงนะ หยดลงไป หนึ่งถึงสอง หยด แล้วน้ำจะไม่เปลี่ยนสี อ่ะ หยดแล้วนะ หนึ่ง สอง เห็นไหม น้ำไม่เปลี่ยนสี ก็แสดงว่าคลอรีนไปอยู่ในข้าวแล้ว อธิบาย เออ พูดว่าแสดงว่าในน้ำไม่มีคลอรีน ซึ่งแปลว่าคลอรีนไปอยู่ในเม็ดข้าวหมดแล้ว ปกติคนส่วนใหญ่ซาวน้ำก็สองรอบ เพราะฉะนั้นคลอรีนก็จะเข้าไปในเม็ดข้าวสองรอบ จากนั้นก็เสียบปลั๊กหุงข้าว น้ำก็จะแห้ง คลอรีนก็จะอยู่ครบ อันตรายมาก ไม่ต่างอะไรจากการต้มน้ำเลย นี่คือสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งโดยไม่รู้ตัว วางแก้วไว้บนกระดาษ เปิดแฟ้มหน้า ห้าหก อันตรายของไมโครพลาสติก แล้วก็เปิดแฟ้มหน้า เจ็ด เปรียบเทียบไส้กรองน้ำกับไต เปิดแฟ้มหน้า ห้าหก ห้าหก อันตรายจากไมโครพลาสติก ไมโครพลาสติก ภัยใกล้ตัว ไมโครพลาสติกคือเศษชิ้นส่วนของพลาสติกที่มีขนาดเล็กมากๆ เส้นผ่าศูนย์กลางน้อยกว่า ห้า มิลลิเมตร ซึ่งอาจมีขนาดเล็กจนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เกิดจากการย่อยสลายหรือแตกหักของขยะพลาสติก พบได้ทุกหนแห่ง เช่นในแม่น้ำ ในทะเล ในหิมะ ในฝน ในอากาศ ในเมฆ ตามแหล่งปนเปื้อนน้ำดิบ น้ำผิวดิน น้ำบาดาล ปนเปื้อนเข้าสู่มนุษย์โดยทางอาหารผักผลไม้ อากาศในบ้าน อากาศนอกบ้าน ในเมืองต่างจังหวัด น้ำประปา และน้ำบรรจุขวด ความเสี่ยงต่อสุขภาพคือก่อให้เกิดการอักเสบเพิ่มอนุมูลอิสระ ทำลาย ดี เอ็น เอ เปลี่ยนสมดุลไมโครไบโอม ไมโครพลาสติกเราอาจกินโดยไม่รู้ตัว เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของน้ำดื่มบรรจุขวดทั่วโลกพบปนเปื้อนไมโครพลาสติก ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่พบไมโครพลาสติก เขาบอกว่าพบไมโครพลาสติกปนเปื้อนในน้ำขวดเฉลี่ยที่ขนาด หนึ่ง ลิตรเฉลี่ย สองแสน ชิ้น ปริมาณพลาสติกที่มนุษย์อาจบริโภคต่อสัปดาห์ หรือเทียบเท่ากับบัตรเครดิต หนึ่ง ใบ ต่อมา หน้า เจ็ด อธิบายเปรียบเทียบไส้กรองกับไต อธิบายว่าไส้กรองใหม่จะเป็นสีขาวเมื่อครบหนึ่งปีจะกลายเป็นสีดำ เนี่ย ไส้กรองใหม่จะเป็นสีขาว แต่พอใช้ไปแล้วจะเป็นสีดำ เหมือนไตปกติกับไตที่ ที่ ที่ ที่ทำงานหนัก คราวนี้ราคา ถ้าเกิดว่าเราไม่มีไตเทียมหรือไม่มีไส้กรองเครื่องกรองน้ำสารพิษก็จะปนเปื้อนอยู่ที่ไหนล่ะ ก็ไปอยู่ไตจริงคนในบ้าน ไส้กรองนี้ทำหน้า ไส้กรองนี้จะทำหน้าที่รับพิษแทนไตของคนทั้งบ้าน เอ่อ เพราะว่าไตจริงอ่ะมีความสามารถในการเก็บสารพิษได้นาน กว่าจะเป็นมะเร็งใช้เวลา ห้า ปีถึง สิบ ปี สมาชิกในบ้านที่อ่อนแอก็จะทยอยเจ็บป่วยกัน ไม่มีใคร เอ้ย อาจมีใครบางคนต้องเป็นมะเร็งไปก่อน ดังนั้นควรป้องกันสมาชิกทุกคนให้ปลอดภัย อธิบายต่อว่าค่าเปลี่ยนไต ค่าเปลี่ยนไตเทียมถูกมาก ก็คือไตเทียมคือไส้กรองเครื่องกรองน้ำมาถูกมาก แค่ ห้าพัน บาท ซึ่งกรองน้ำได้ ห้าพัน ลิตร สรุปว่าน้ำกรองก็คือลิตรละ หนึ่ง บาทนั่นเอง อธิบายว่าเครื่องกรองน้ำมีอายุมากกว่า สิบ ปี ซื้อครั้งแรก สามหมื่นหกพัน กรองน้ำได้ ห้าพัน ลิตร ในขณะที่น้ำบรรจุขวดถ้าลิตรละ สิบ บาท ถ้าต้องการน้ำ ห้าพัน ลิตร ก็เอา ห้าพัน คูณ สิบ เท่ากับ ห้าหมื่น บาท เนี่ย ไส้กรองอ่ะ หนึ่งปีใช่ไหม กรองน้ำได้ ห้าพัน ลิตร ก็คือเสีย ห้าพัน บาท แต่ถ้าน้ำบรรจุขวดขวดละ สิบ ต่อ ต่อ หนึ่ง ลิตร ถ้าเราต้องการ ห้าพัน ลิตร ก็คือ ห้าหมื่น บาท ต่อไปเปิดแฟ้มอธิบาย แพ็กเกจ อีสปริงแคร์ สาม ปี แล้วก็หน้า สิบเอ็ด โปรผู้สมัครใหม่ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามสิบหก เดือน อืม โอเค จบ ถ้าสมัครใหม่ได้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ สิบ เดือนถึง สามสิบหก เดือนด้วย